สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จะพามาชมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพิมพ์คอตึงนะครับปี 2482 นะครับนะตาซ้ายของหลวงปู่นะครับจะอยู่สูงกว่าตาขวาครับสังเกตจะสูงกว่าตาขวา นะครับรูปหล่อเป็นแบบรูปเหมือนปั๊มนะครับไม่ใช่พระหล่อนะครับนะเป็นรูปเหมือนปั๊มเส้นจีวรนะครับพวกนี้ครับจะคมชัดมากๆครับนะครับนะเป็นสันเส้นนูนขึ้นมาเลย นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นตัวหนังสือนูนขึ้นมานะครับนะเราสังเกตตรงหอหีบครับรอยหลุมยุบลงไปครับเห็นไหมครับ นะครับวอแหวนนะครับด้านหลังจะมีขีดยาวๆออกมา1ขีดครับเป็นรอยขีดแตกออกมา คำว่าเดิมครับจะมีลักษณะเนื้อปลิ้นออกมาครับตรงหัวมอม้าจะเป็นหลุมยุบลงไปรอยคลื่นปลิ้นออกมาพลิกด้านหลังมาครับช่างนะครับจะใช้เหมือนเครื่องเจียนะครับแต่งลงไปนะครับเป็นเหมือนสามเหลี่ยมตัว V ครับการแต่งมีส่วนสำคัญนะครับดูรอยแต่งแม่นๆครับหูจะมีรอยแต่งตะไบครับเห็นไหมครับรอยแต่งตะไบรอยนี่ครับรอยเฉาะหูแต่ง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 ส่วนใต้ฐานครับบางองค์มีรอยจานบ้างบางองค์มีรอยแต่งตะไบยินดีรับเช่านะครับองค์หนึ่งหลักแสนนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปเหมือนปั๊มพิมพ์ A B C D เนื้ออัปปาก้าเนื้อทองเหลืองหรือเป็นแหวนพ่อเดิมเหรียญพ่อเดิมรุ่นแรกนะครับนะพระหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพทุกรุ่นนะครับหรือเป็นพระชัยนาทพระนครสวรรค์นะครับหลวงปู่สุขนะครับได้หมดเลยนะครับนะ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ID ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ ๆ เลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ